แตกสามที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกรีซฝรั่งเศส ยูเครน ยู ยี่สิบเอ็ด มาตามนัดพลาดเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนั่นคือทางด้านโครเอเชียตุยเย่ไป แต่ทุกคนน่าจะฟินกันแล้ว แต่ถ้ามันยังไม่พอครับ ลุงก็ต้องแนะนำตรงนี้เลยว่าที่ใต้โปรของดียังมีให้คุณอีกเพียบครับ สิบ ตัวเน้นๆ สิบ ตัวบวกๆรอคุณอยู่ครับ ใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปได้เลยครับ ที่ใต้โปรแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับ สี่ คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยวนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับ เป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม เค ครับ ระหว่างทางด้านลัตเวียเจอกับทางด้านเซอร์เบียครับ โดยผลงานของทางด้านลัตเวียครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอ สอง และแพ้อีก สอง ครับ แต่ทางด้านเซอร์เบียครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นครับฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาไร้พ่ายครับโดยชนะ สอง เสมอ สาม อาจจะหนักไปทางเสมอสักเล็กน้อย แต่ถ้าดูฟอร์มโดยรวมครับถือว่าแข็งแกร่งกว่าทางด้านลัตเวียครับและเมื่อไปดูตัวผู้เล่นของทางด้านลัตเวียและทางด้านเซอร์เบียเนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านเซอร์เบียเนี่ยผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปเนี่ยมีมากมายมากกว่าทางลัตเวียรัตเวียอาจจะมีครับแต่อาจจะอยู่ทีมที่แบบคุณภาพไม่ได้สูงมากมายเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นดูซานวาราโฮวิชนี่ก็มาจากทางด้านยูเว่หรือทางด้าน ฟิลิปคอสติสนี่ก็มาจากลีกกัลโช่เซเรียอาซาซาลูคิดก็มาจากฟูแล่มลีกของอังกฤษครับ เพราะฉะนั้นสำหรับมุมมองลุงครับ ด้วยชื่อชั้นของนักเตะของทางด้านเซอร์เบียเนี่ยดูเหนือกว่าแบบนี้ไม่แปลกใจเลยครับที่วันนี้เพดานเนี่ยเขาให้มาหนึ่งกว่าๆหนึ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับมุมมองลุงลุงมองว่าไปได้ครับ เพราะรัสเวียตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาเก็บชนะได้แค่เกมเดียว แต่ทางด้านเซอร์เบียไร้พ่ายและเป็นทีมที่แพ้ยากครับ เพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงจะไปที่เซอร์เบียครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก กลุ่ม F ครับระหว่างทางด้านอาร์เมเนียเจอกับทางด้านโปรตุเกสครับโดยมาเทียบฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของทางด้านอาร์เมเนียก่อนนะครับโดย ห้า เกมล่าสุดของอาร์เมเนียเนี่ยชนะเพียงแค่ หนึ่ง เกมและแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ครับและตลอด สี่ เกมล่าสุดเนี่ยอาร์เมเนียยังไม่ชนะใครเลยครับส่วนทางด้านโปรตุเกสครับ ห้า เกมที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีครับเป็นแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยโดยผลงาน ห้า เกมล่าสุดเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับและเมื่อมาเทียบชื่อชั้นแล้วเนี่ยโอ้โหผู้เล่นโปรตุเกสชื่อชั้นแบบ big name มากมายครับแต่ทางด้านอาร์เมเนียอาจจะมีอยู่แค่บางคนเท่านั้นครับแล้ววันนี้ครับเพดานเนี่ยให้ทางด้านโปรตุเกสมาสองนิดนิดครับลุงมองว่าไม่น้อยและไม่มากเกินไปครับถึงแม้เนี่ยวันนี้จะเล่นในสนามของทางด้านอาร์เมเนียก็ตามครับแต่ด้วยชื่อชั้นคุณภาพของนักเตะวันนี้อาจจะไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกไปทางโปรตุเกสดูแล้วสบายใจกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ระหว่างทีมชาติอังกฤษเจอกับทางด้านอันดอร่าครับในเวลา ห้า ทุ่มครับ โดยผลงานของทางด้านอังกฤษตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มดีนะครับเมื่อเทียบกับอันดอร่าโดยทีมชาติอังกฤษครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะ สี่ และแพ้เพียงแค่ หนึ่ง เกมนั่นคือเกมล่าสุดที่ไปอุ่นเครื่องและแพ้เซเนกัลมา หนึ่ง ประตูต่อสามครับแต่ฟอร์มก่อนหน้านั้นถือว่าดีครับส่วนทางด้านอันดอร่าครับ ห้า เกมที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้มา ห้า เกมติดต่อกันเพราะนั้นครับวันนี้เนี่ยเพดานเลยให้อังกฤษมา สี่ นิดนิดครับ สี่ ครึ่งลุงมองว่าโอ้โหกล้าให้ขนาดนี้แต่ดูสถิติแล้วครับอังกฤษครับก็มีโอกาสนะที่จะชนะอันดอร่าได้แบบถล่มทลายเกิน สี่ ลูกเกิน ห้า ลูกขึ้นไปแต่เกมล่าสุดครับที่คู่นี้เจอมาเมื่อเดือนมิถุนายนครับทีมชาติอังกฤษชนะอันดอร่าได้แค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นลุงมองว่าเกมนี้อังกฤษก็น่าจะชนะอีกเช่นเคยแหละแล้ววันนี้เล่นที่วิลล่าปาร์คในอังกฤษด้วยแต่สำหรับมุมมองลุงอังกฤษชนะแน่แต่ลุงมองว่าไม่ถึงเพดานที่เขาตั้งไว้อาจจะชนะ สองศูนย์ สามศูนย์ หรือ สี่ศูนย์ ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ในมุมลุงลุงขอมองเป็นท่านรองอันดอร่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก อีกหนึ่งคู่นะครับระหว่างทางด้านออสเตรียเจอกับทางด้านไซปรัสในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับโดยผลงานทางด้านออสเตรียครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ครับและชนะมาแล้ว สอง เกมติดนะครับสำหรับทางด้านออสเตรียครับส่วนด้านไซปรัสครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาชนะเพียงแค่ หนึ่ง เกมและแพ้ไปถึง สาม เสมออีก หนึ่ง เกมครับและ สาม เกมที่ผ่านมา สาม เกมล่าสุดนั้นไซปรัสเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับและวันนี้มาเจอกันทางด้านเพดานที่เขาให้มาเนี่ยให้ทางด้านออสเตรียมา สอง ครึ่งครับลุงมองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่าเวลาไซปรัสเจอทีมที่มีชื่อชั้นหน่อยหรือมีนักเตะดีๆอยู่ในทีมหน่อยเนี่ยลุงมองว่าไซปรัสก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันเพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงทีมชาติออสเตรียถ้าเทียบแล้วกับไซปรัสเนี่ยผลงานดูดีกว่าคุณภาพการทำเกมหรือเกมรุกเกมรับออสเตรียมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงเพดานที่เขาให้มาสองครึ่งแบบนี้ลุงมองว่าไปได้ไปไหวครับจะไปที่ออสเตรียครับพี่น้องก็จบลงไปกับ สี่ คู่โดนใจประจำวันนี้นะใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง